ที่รักขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะ
จ้ะ
หญิงก็ร้าย ชายก็เร็ว
ที่รักมันไม่ใช่อย่างนั้นนะเอ้ยที่รัก
เฮ้ยสำเร็จกินปีไปอีกมื้อนึง <laughs> ไปกันเถอะ
สวัสดีครับคุณลูกค้า ทั้งหมด800 บาทครับ คุณลูกค้าครับ ทั้งหมด800 บาทครับ
ฮะ นี่ พวกเขายังไม่ได้จ่ายตังค่าอาหารเหรอ
ยังครับผม
ว้าย คุยแล้วผมไม่มีเงินหรอกครับ แย่จังทำไงดีเลยเนี่ย
ไม่มีตังค์จ่ายใช่ไหม ได้อยากกินฟรีใช่ไหม มึงรีบลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะมึงมาถูร้านกูเดี๋ยวนี้เลยไป
กูว่าแล้วทำไมจู่ๆถึงมาป้อนกู โอ้หน้าตากูก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นสักหน่อยก็แค่ประมาณมาริโอน่ะหน้าคล้ายๆมาริโอที่กินเห็ดที่โดดตึงตึงตึงนั่นน่ะ <laughs> ที่แท้มันเป็นแผนชิ่งของไอ้สองตัวนั้นนี่เองอย่าให้กูเจอนะ ถ้ากูเจอแล้วก็ มึงจะทำยังไงวะถ้ากูเจอแล้วก็ มึงจะทำยังไง เดี๋ยวก็รู้ เจอพี่เนี่ยหนาว เพราะว่ากูเนี่ย ขับรถส่งน้ำแข็ง น้องครับสั่งอาหารหน่อยครับ เอาเส้นเล็กน้ำใสที่หนึ่งครับ
ได้ครับ ว่าแต่ วันนี้พกเงินมาอยู่ใช่ไหมครับ
พกมาสิครับเต็มกระเป๋าเลยเนี่ยเห็นไหม
ไม่เห็นนะ
ผมใส่เสื้อลาคอสกางเกงอะลาขึ้น
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
สักขี้
ถูกแล้ว
โอเคครับ <laughs>
มาแล้วครับ
ขอบคุณครับน้อง
ทานให้อร่อยนะครับ
ครับยินดีครับ ยินดีทานให้อร่อย
สุดหล่อคะ ตรงนี้มีคนนั่งหรือเปล่าคะ
อ๋อ <coughs> ยังครับ
ทานเยอะๆนะคะ
ครับ ขอบคุณนะครับ
อย่าลืมโทรมานะ
เก็บตังค์ครับน้อง
ทั้งหมด980 บาทครับ
ฮะ980เฮ้ย ก๋วยเตี๋ยวร้านเฮียมันแค่ถ้วยละ80ไม่ใช่เหรอทำไมมันกลายเป็น980ได้อะ
ก็รวมของแฟนคุณด้วยไงครับ
เฮ้ยน้องเขาไม่ใช่แฟนผม
ถ้าไม่ใช่แฟนคุณทำไมเขาถึงตักให้คุณล่ะ
อ่ะถึงจะเป็นอย่างนั้นแล้วเถอะแต่2ถ้วยถ้วยละ80 2ถ้วยมันก็ต้องเป็น160สิแล้วมันจะเป็น980ได้ไงอ่ะ
สองถ้วยที่ไหนกันแล้วนู่นคุณดูโต๊ะนู่นอีกเพียบเลยทั้งหมดนั่นน่ะแฟนคุณคนกินหมดเลยนะรู้เปล่า
ฮะ ไอ้พวกนั้นหมดเลยเหรอ
ใช่
ปาดโทธโมสังโค เออ งั้น น้องรอผมแป๊บนึงเดี๋ยวผมโทรตามเขาก่อน เขาให้เบอร์มาอยู่เมื่อกี้ ติดแล้วติดแล้ว
ฮัลโหลสวัสดีครับร้านโรชูครับผม
ฮัลโหล ฮัลโหล เออได้ยินไหม
ได้ยิน
เอาติดที่มึงเหรอ
มึงเอาเบอร์กูมาจากไหนเนี่ย
ตรงนี้ไงน้องเขาให้มา อ้าวแล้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 ว
เอาสแกนจ่าย
โอ้
980
ครับแป๊บนึงครับ
ขอตีม20ได้ไหม
ผมโอนไปแล้ว40
โอ้ขาดไปเยอะนะเนี่ย